Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกอาทิตย์นะครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับ และนี่ครับแท่นเราอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกมต่อไปของเราคือตบติดตอบ วิธีการนะคือว่าผมจะแบ่งหมวดหมู่มาให้ และผมจะมีคำตอบผิดๆมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ตอบผิดนะครับ หรือกดผิดในคำตอบที่ผิดในประเทศตัวเองไปอยู่ที่โซฟา1ละ2คือเราจะเล่นกันจนกว่าจะหมดโซฟา
ค่ะ
นะครับ พร้อมนะครับ หมวดจังหวัดภาคใต้ใครรู้กดครับ
ผู้ชายพุ่งเร็วขึ้นไปนะ ภาคใต้นะ
ภาคใต้นะ นคร
นคร
ราชสีมา
ไม่ใช่อันนั้นโคราช
ระยอง
ระยองไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่ตะวันออก
ชุมแพ
ชุมแพไม่ใช่ชุมพร
อีสาน
กระบี่ไร้เทียมทาน
ไม่ใช่ กระบี่ยังไม่ถึงเกือบ ไปถึงแล้วดีกว่าถึงยังวะ
เพภาพเลยกูพูดเร็วๆเลยกระบี่ไร้เทียมทานกระบี่ไร้เทียมทาน กระบี่ไร้เทียมทาน กระบี่ไร้เทียมทานนะครับเป็นภาพยนตร์ครับในประเทศตัวเองไป เวลาน้องใหม่มาชอบที่สุดเลย
เพื่อนบ้านกันเล่นกันแล้ว
แล้วไอ้พวกก็จับไม่ทันไงมันเร็วมากเลย
มันจับไม่ทันอะไรหนูผลักมันไป
เขายังไม่รู้เลย
อ๋อหนูผลักด้วย
เพราะหนูได้ยินกระบี่ใช่เลย
อ่ะเปลี่ยนหมวดเปลี่ยนหมวดเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลปัจจุบัน
ดาวเคราะห์โอ้โหปัจจุบันด้วยมันมีอดีตด้วยเหรอ
ปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราไม่เล่นไอ้ดาวเคราะห์ที่มีเมื่อ 20,000 ล้านปีที่แล้ว
ใช่
เราเล่นปัจจุบันพร้อมนะ
มันคืออะไรมั่งอะ
พุธศุกร์โลกไงพุธศุกร์โลก
เริ่ม ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ใช่ไหมดวงจันทร์ดวงจันทร์อะ
กดเลยกดเลยครับกดเลย
ดวงจันทร์คือดาวอะไรอะ
ดาวบริวาร
อ๋อไม่รู้เลยเคยแต่ดาวแล้วไม่ผ่อนอย่างเดียวเลยหนู
ดาวบริวาร อังคารคลุมโปง
โอ้ย
เฮ้ยคุมโปงทำไมคุมดีๆนะเดี๋ยวขาโผล่
พุธดัน
พุธเดินเป็นหมา แล้วมันไม่เดินวันอื่นด้วยมันเดินแต่วันพุธเพราะว่าพุธเดิน
อาทิตย์
อาทิตย์ใช่เปล่าไม่ใช่มันร้อนเนาะ
ไม่ใช่เป็นดาวฤกษ์เป็นดาวฤกษ์
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้
เดี๋ยวขอโทษนะพี่ชมพู่ดูแบงค์แบงค์ไหมเกมนี้
ไม่มีความรู้เรื่องดาวเลย
พลูโต
พลูโตใช่ใช่ใช่หมดเลย
ใช่
เดี๋ยว
อันนั้นเก่าแล้ว
อ๋อมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
พลูโตเขาตัดออกไปแล้วเหรอ
มันหลุดวงไปแล้วหลุดวงแล้ว
มันเคยไปดาวเคราะห์เหรอ
จริงๆถูกลดสถานะออกจากดาวเคราะห์ไปแล้ว
มันไปทำอะไรผิดแต่ละตัวลดสถานะ
แม่มันเล็กเกินไป
อ๋อมันเล็กเกินไป
ใช่มันเล็กเกินไป
ไอ้ฝั่งนู้นมีความรู้อะ
วิ่งคนละวงโคจร
ประจำเมือง
มี
อันนั้นดูดวงแล้วหรือเปล่า
ดาวประจำเมือง
มีทุกอันเลยไม่มากดอ่ะแม่
ไอ้ดาวประจำเมืองของเราอะ
ใช่ป่ะ
เออ
ใช่ไหม มีเห็นป่ะ เอาว่าลองไหม ลองไหม
อย่าเลยครับ
ดาวประจำเมืองใช่ไหมครับกรรมการ ถูกต้อง ดาวประจำเมืองของไทยคือดาวศุกร์นั่นเองครับ
เนี่ยดาวศุกร์คือดาวประจำเมืองพี่เรียนมา
ตอนแรก
อยู่ดีๆก็ดูฉลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นโอกาสของคุณที่ตอบถูกก็คือไล่ฝั่งตรงข้ามออกหนึ่งคนไปยืนเป็นเพื่อนปอ
คำนวณคนฉลาดฉันว่าซีนั่นแหละเพราะว่าเราต้องเอาคนฉลาดออกจริงๆ
โอเคน้องซีนออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราลืมไปว่าพอเขาเอาออกไปเขาเปลี่ยนหมวดนี่
ใช่ ไม่เกี่ยวกับดาวแล้วเปลี่ยนหมวดใหม่แล้ว
เอ้าโถไม่เอาขายาวออกว่าเรา
หมวดต่อไปคือสายพันธุ์มะนาวครับมีมะนาวอะไรบ้าง พร้อมนะครับชาวสวนทั้งหลายเริ่ม มะนาวหวาน
มะนาวหวานมันเป็นรสชาติมั้งน่ะ ไม่ใช่พันธุ์หรอก
มะนาวหนัง
มะนาวหนังมันมีแต่ไอ้นี่ทุเรียนหนัง
อ๋อ
รู้เลย รู้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ดาวพ่อยันสายพันธุ์
มะนาวไข่มะนาวไข่
มะนาวไข่ไม่มีชะนีมีทุเรียนไข่
มะนาวคาเวียร์มะนาวคาเวียร์
ไม่ใช่นะมันไข่ปลา
มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์มีไหมเคยเห็นลูกใหญ่อยู่นะแต่ไม่รู้มีเปล่า
มะนาวยักษ์ มะนาวทราย
มะนาวทราย มะนาวทราย
ไม่ได้
มีป่ะ
มีเหรอ
ไม่เอาอะเสี่ยง
มะนาวปะนัง
ปะนังมีไหมวะเหมือนชื่อหาด
ชื่อดูเหมือนจะมีนะ
ทะเล
เหมือนจะมีนะ
มะนาวนิ้วมือ
มะนาวนิ้วมือ มันจะมะนาวเร็วๆ
อันนั้นกล้วยหรือเปล่าเล็บมือนาง
มีเหรอลองดู
อันนั้นกล้วยไม่เอา
ลองดูไปเร็ว
ไม่น่า
มะนาวตาฮิติ
เฮ้ย
อะไรประเทศเหรอตาฮิติประเทศนะ อาจจะมีก็ได้นะ
มะนาวแป้น
เป็นมีแล้ว
วันเนี้ยเราได้รู้เลยว่าพวกเราเนี่ยแม่ง IQ 180 แน่ๆเพราะว่าแม่งถูกมาตั้งแต่อันแรกเลย ขายที่ไทยหมดเลยมะนาวหวานมือมันเป็นชื่อเฉยๆมะนาวหนังมีหมดเลยเนี่ยที่ไล่มา แต่พวกเรารู้จักแต่มะนาวแป้นไงเรารออย่างเดียวอายุโดคุณไล่ฝั่งนู้นออกไปหนึ่งคน
เอามีดอดีกว่ามีดอดีกว่า
คุณมีนเขาเลือกคุณแล้วเชิญครับไปยืนอยู่ด้วยกัน
กูไม่ทำอะไรเลยกูออก
มาอยู่ด้วยกัน
หัวหน้าทีมเดินเข้ามากระซิบช่วยด้วยนะคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับเปลี่ยนหมวดครับต่อไปเป็นหมวดนักร้องลูกทุ่ง
นี่ พูดมารู้เลยนี่คู่แข่งตั๊กแตนชลดา
ชื่ออะไรจ๊ะ
กิ้งก่าชนกำแพงกิ้งก่าชนกำแพง
พร้อมเริ่มครับนักร้องลูกทุ่ง High Paper Planes
โอ้ยอันนั้นสองยังแบดแซดยังบอย
สัญญาคุณากร
โอ้ยอันนั้นพิธีกรเจาะใจครับผม
ไผ่พาทิตย์
ไผ่พาทิตย์นู่นเขาเป็นนักการเมืองนักแสดง
ไม่ใช่
นักแสดง
ไผ่
ไม้ไทสัน
โอ้ยอันนั้นต่อยมวย เดี๋ยวนะโทษนะแป๊บนึงไม่ มา ต้องได้
พี่กิต
พี่กิตโอ้ยอันนั้นบิวกิน
จินตลา
คูลา
สุขพัฒน์
โอ้ย นั่นนางเอก
นิดเดียว
สิริพรอยู่ยอด
โอ้ยเอ้ยอ๋อนั่นตั๊กสิริพร
เสรี
รุ่ง
พิสุทธิ์
นี่ค่ะท่าน
ครูสลา
ใช่แหละ
คุณวุฒิ
ใช่เลย
เขาไม่ใช่แค่นักแต่งเพลงทุกคนจะคิดว่าเขาเป็นนักแค่แต่งเพลงเขาเป็นนักร้องด้วยค่ะ
กูอยากได้ยินเสียงออดจังเลย
เฮ้ย เคยมีรายการหนึ่งไปบอกเขาจะไปหาข้อมูลบอกว่าเขามีเพลงของตัวเองเขาร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
นี่
เขามี
เขาแน่น
ชัวร์นะ
ชัวร์
อ่ะกรรมการ เขาถูกหรือไม่ถูก
ถูก นี่ คู่แข่งครูสลาคุณวุฒิ
ชื่ออะไร
ถลาเข่าถลอก
อ่ะเลือกคนฝั่งนู้นออกไปอีกหนึ่งคนครับ
เอาแก๊ป
โอเคครับ
อ่ะคุณแก๊ปครับเชิญ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ต่อไปครับหมวดสัตว์ออกลูกเป็นไข่
โอ้ยสบู่
อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นไข่พร้อมแล้วเริ่ม โลมา
โลมาออกลูกเป็นตัวค่ะเลี้ยงลูกด้วยนม
อย่าขี้โกงอย่าขี้โกงขอร้อง
ปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงออกลูกเป็น
ไข่หรือเปล่าเป็นไข่นะปลา
แม่งทุกคนแม่งนึก กดแล้วครับผม ปลาหางนกยูงครับคุณภูมิกดไป
เป็นตัวค่ะ
ไม่ได้เรียกปลาหางนกยูงไงเรียกปลาคาร์ฟแล้วปลาคาร์ฟฟาร์มไหนดีนะ
เอ้ยฟาร์มวิลลี่ฟิตฟาร์ม อ่ะกรรมการครับตกลงว่าปลาหางนกยูงออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวครับคุณภูมิกดไปแล้ว
ไข่แน่เลยว่ะ
เย้
ปลาหางนกยูงออกลูกเป็นตัวครับผมคุณภูมิครับเชิญ จริงๆแล้ว
เอาแล้วยูโด
พี่ยูทำได้พี่ยู
คราวนี้มาถึงหมวดนี้ครับ
อย่าฟังมิน
จังหวัดที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน
โอ้โห
แย่ละ
จังหวัดอะไรบ้างถ้าได้ดูข่าววันสองวันนี้จะรู้หมดเลย
คนที่ไหนเนี่ย โอ้ยไอ้นี่คนใต้ไอ้นี่คนชลบุรียามไส้ละยูโดคนที่ไหนลูก
พิจิตรครับ
พิจิตร
ผ่าน
อุ้ยนี่ไหลผ่านปะ
ไหม
ก็พระ
หัวทางเลยหัวทาง
หัวทางนี่โอ้โหตายแล้ว
พร้อม
ไม่เขาอยู่หัวทางเขาจะไม่รู้ระหว่าง
ใช่ไม่ค่อยรู้ระหว่าง
ลองดู
เริ่ม
ไม่รู้เลยอ่ะ
สมุทรสาคร
ผ่านไหมว่าสมุทรสาครแม่น้ำอะไรน่ะ
นครนายก
นครนายกไม่มีแม่น้ำมีน้ำตก เฮ้ย
ลพบุรี
ลพบุรีมีแต่ลิง ไม่รู้เลยอ่ะ
สุโขทัย
สุโขทัยมีน้ำมีบ้างมีน้ำแต่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
หรอสุโขทัยเหนือแล้วมีน้ำไหม
ยังไม่รวมยังไม่รวม
ยังไม่ใช่พยา
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีไม่มีมีสาลี่
สุพรรณบุรี
มีป่ะ
สุพรรณ
แต่มันใช่หรือเปล่าวะ
นครปฐม
นครปฐมนครปฐมใกล้แล้วนะ
ไม่
ไม่มี
อันนี้ต้องมีผ่านไปแล้วนะ
สระบุรี
ไม่มีนะ
ไหลมาเลยอ๋อ
อุทัยธานี
กิ้งเลยอ่ะ
อุทัยธานีใช่ไหมกรรมการ
ไม่ใช่
ได้ รายการนี้เหนื่อยกว่าถ่ายละครเยอะเลยนะ
ยูโด
ถูกต้องครับอุทัยธานีแล้วก็มีอ่างทองและกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับเลือกหนึ่งคนออกไปครับ
ยูโดเอาพี่ออกเหอะพี่เหนื่อย
ไม่ใช่พี่ออกเลย
เอาพี่ออกไป
อยู่ดีก็เริ่ม ศิลปินของเราเริ่มมีอาสาเอาพี่ออกเลยเอาพี่ออกพี่เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนะ ดูแลตัวเองนะ ทีมของเราอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
เขาไม่ขยับอะไรนะ
โอ้ย
พี่เอ็ม
ไม่
ต้องขยับ
ตบไม่ทันตะกี้ตบไม่ทัน
เอางี้
ตะกี้ไม่ทัน
ถึงเวลาที่ผู้ชายสองคนปะทะกันเราก็เอาหมวดหมู่ที่มันเข้าข้างเขาเลยครับหมวดดอกไม้
โอ้
อันไหนเป็นของจริงบ้างพร้อม
อันไหนเป็นของจริง
เริ่ม กุหลาบแล้วเด้อ
โอ้ยพอแล้วเจ็บไปฮักไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว
ดาวเรืองดาวโรย
พอทำงานข้าชื่อดาวเรือง
จำปาสัก
จำปาสักเป็น
เขื่อนหรือเปล่า
ต้นไม้
ชบาแก้ว
ชบาแก้วเป็นช้าง
ผีเสื้อราตรี
อาจินนี่จ้ะ ไม่ใช่
ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
กระดังงาลนไฟ กล้วย
กล้วยไม้
ไข่
โอ้ยกล้วยไข่เป็นกล้วย
ทิวลิป
ทิวลิปใช่กดเร็ว
ทิวลิปใช่ไหมกรรมการ
ใช่สิ
ถูกต้อง ทีมชนะนะครับทีมคุณเอม ตอนนี้คะแนนยังสูสีกันอยู่นะครับ7-6 คะแนนเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อจิ๊กซอว์กันต่อนะครับกับเกมหน้านะครับเรียงเต๋าซุปตาจ้า ฉายานางเอกช่อง3แม่น้องบอง
แจ็คกี้
แม่น้องบอกแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้เป็นยังไงแจ็คกี้เป็นสีอะไร
นี่สีขาวสีขาว
เอ้ยนี่ขาเขานี่ขาเขาป่ะนี่ขาเขาป่ะเอ้ยนี่ยกขึ้น
เก่งเก่งได้แต่หน้าอย่างเดียวเลยอ่ะเอาตัวด้วยตัวด้วย
ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่นี่เดี๋ยว
เท้าอยู่นี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เท้าอยู่ไหนวะเท้านี่เท้านี่
เอาขาไปไหนวะ
นี่เท้าอยู่นี่นี่
ไม่ใช่
เร็วเร็วเสียเวลา